หล่อไหมคะ หล่อแบบตาเล่ๆ เชีย เชีย <laughs> มองขาตั้งกล้องค่ะ นี่แหละพ่อเขาจะตาเล่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เพราะว่าที่รู้ว่าเป็นพ่อเพราะว่า มีตัวเดียวเนาะ ละแวกเนี้ยมีแมวตัวผู้ตัวเมียแค่คู่เดียวนะก็คือเขา นะ พ่อแม่เขานั่นแหละไม่มีแมวจรที่อื่นมา พอมารวยโต พ่อเขาก็มากัดนะคะ ตอนนั้นโอ้โหน่าสงสารมากเลยตอนที่เขาอยู่คนเดียว โดนกัดทุกวันเลย พ่อเขามากัด ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะวันนี้ตายอกสะโพกมากแล้วก็ เหมือนจะเป็นไข้เนาะ นะคะ กินปลาเส้นไม่หมดเส้นหนึ่ง เปิดพัดลมก็หนาวปิดก็ร้อน เอาเข้าไป จกพุงหน่อย พอหอมปากหอมคอนะคะ เนี่ยฮะ ถอยไม้ตกแมวอันใหม่ นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรวย ขอให้พี่ให้ FC ดูก่อน นี่นะคะ อันเก่าที่สุดนะตาทิ้งไปแล้วเนาะ นะแล้วอันนี้ก็คืออันที่ ใหม่กว่า ไม่โฟกัสอีก ไม่ยอมโฟกัสค่ะ นี่เห็นไหม มันเป็นรอยเขี้ยวมารวยนะคะ อันนี้อันใหม่ นะคะตาก็เอาไปหยอดกาวเนาะ เวลาหยอดกาวต้องเข้าไปหยอดข้างในจริงๆเนาะไม่งั้นเดี๋ยว เป็นอันตรายกับสัตว์นะคะ แล้วตาก็ใช้กระพวนอันเดิมเนาะ เพิ่มเติมคือเสียงโคตรดัง ชอบ หนูไม่เลียสิลูกชอบเลียเสื้อมารวยอ่ะ <laughs> ไหนล่ะ จะเดินไปไหน ชอบแอบ เดินไปแอบอยู่ข้างหลังตานี่แหละค่ะ จะชวนตาเล่นนี่แหละ แต่แอบ มาสิ เร็วๆ นี่ โอ้โห เฉียดไปเลย <laughs> โอ้ยเธอ ฉันเห็นพุงเธอ โอ้ยเธอ มีพุงด้วยนะ อือหือ อือหือ อย่าเลียสิลูก มารวย กดกดกด อื้อหือ หนุ่มเสื้อเขียวอะ เสื้อตัวนี้ที่ถอยมาใหม่นะ ก็พรุ่งนี้ก็คงไม่หนาวแล้วนะคะ คงยังไม่ได้ใส่แหละ ได้ใส่วันเดียวเองนะเลยนะ ดูสิจะนิ่งได้อีกกี่นาที เสียงอะไรวะ <laughs> ไปเถอะค่ะ ตาอยากพักเนอะ เพราะว่าตา รู้สึกไม่สบายเลยนะคะ แล้วก็ย่อสะโพกอีกนะ ขยับตัวไม่ได้เลยอันนี้เจ็บไปหมด ตาแปะซาลอนพาสแล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้ผลเนาะ ปกติแล้วเนี่ย แค่แปะมันน่าจะดีขึ้นนะ นี่มันไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย